ต้องจวดก่อนครับ นี่ นี่ครับ จวด นี่ครับเพื่อนๆ แก้คาว ครับ เสร็จจากงานก็นี่ นี่ครับ ต้มยำกระดูกปลาตะเพียนครับ ส่วนเนื้อมันเอาไปลาบอยู่ครับ เพื่อนๆ นี่ร้อนๆ เลยครับ นี่น่าทานนะครับ อร่อยๆ เปรี้ยวๆ ด้วยกันครับ นี่ลาบปลาตะเพียนครับ นี่ นี่ลูกชาย ลูกชาย แหม วันนี้ลูกชายโชว์ฝีมือครับวันนี้ ต้มปลาครับ มาแซ่บๆ ด้วยกันเด้อครับเพื่อนๆ นี่ลาบปลาตะเพียนครับ นี่กับส้มตำเผ็ดๆ เลยครับ นี่กับต้มยำกระดูกปลาตะเพียนครับ กับผักสดๆ นี่มาครับเพื่อนๆ นี่ก่อนอื่นก็ต้องจวดก่อนครับ นี่ นี่ครับ จวด นี่ครับเพื่อนๆ แก้คาว ต้มปลาตะเพียนนะครับ นี่ร้อนๆ น้ำต้มปลา ชิมลาบปลาตะเพียน นะ
ไป เยี่ยมแล้ว ยาวอยู่ปลาได้ดอก เอายิ่งทำไมหัว